สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวเจ้าบอสนอกกฎหมายร่าง9ดาว max เลยนะครับ ไป สำหรับตัวนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันตัวที่เก่งมากๆนะ ตัวที่โกงมากๆนะครับ ในเรื่องของ damage นะ ครบเครื่องมากนะ ทั้ง buff ดีนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper ก็ดี damage ก็แรงนะครับ ครบเครื่องมากๆนะสำหรับตัวนี้ ถ้าใครที่พลาดบาวร็อกเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ย เก่งกว่าบาวร็อกอีกนะ ก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับ เป็นตัว damage ได้เลย damage หลักได้เลยนะครับ ที่มีตัว damage ทีมอะไรอย่างงี้ก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ ไป skill แรกก็เป็น skill buff หน้าป้อมนะครับ skill นี้แอบมี buff ช้านิดนึงนะครับ มีเพิ่มพื้นที่ใช้ทักษะของพรรคพวก 20% แล้วก็ heal เลือด 30% นะ skill นี้ก็ skill damage skill ขายเลยนะ มีเราลดหลบ skill 50% นะครับ แล้วก็ เรื่องผลลัพธ์ด้วยนะ ผลลัพธ์ของศัตรูนะ heal เลือดอย่างเงี้ย หรือว่า นั่นแหละนะครับ หรือว่า buff ศัตรูใช่ไหมอ๋อ หรือว่าพวกแบบ buff โจมตีอะไรอย่างเงี้ย buff เคลื่อนที่อย่างเงี้ย ก็โดนลบหมดเลยนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 33 เท่านะ แรงมากนะ ไป สำหรับระยะยืนที่โกงน่าเกลียดมากนะครับ 480 นะครับ ไกลมากนะ แล้วก็ stat ผมเนี่ยประมาณนี้นะ stat ของ ID ของคุณพิสิทธิ์นะครับ ก็ 97 นะครับ หลบ skill นะ แล้วก็ต้าน skill อีก 70% นะครับ stat ถือโอเคมากนะ แถมใส่โดรนด้วยนะครับ โดรนแน่นอนนะ โห อ๋อ ใส่เป็นเวทโจมตีด้วยนะตรงนี้นะ แถมเวทโจมตีด้วยนะ damage เนี่ยผมมองว่า มันพอๆกับร็อกเลยนะครับ damage นะ ถ้าพูดถึง damage ที่ตีบอสอย่างเงี้ย มองว่า พอๆกับร็อก ต่างกันนิดหน่อย ไม่มาก นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง damage แต่ว่าถ้ามองภาพรวมเนี่ย ผมมองว่าผมชอบบอสนอกกฎหมายมากกว่า เพราะความกว้างของ skill เนี่ยมัน กว้างมากนะครับ นี่เป็นความสามารถใหม่ด้วยนะ ก็คือต่อต้านการหยุด 5 วินั่นเองนะครับ ไอความสามารถนี้เป็นแบบความสามารถที่เอามาพลิก meta ได้เลยนะครับ ถามว่าพี่มันจะพลิกยังไงนะ ตัวแรกมันอาจจะไม่เห็นผล แต่ถ้าสมมติเราให้มีตัวละครที่มีต่อต้านเนี่ยมาสัก 6-7 ตัวเนี่ย ไอความสามารถหยุด 5 วิเนี่ย ผมมองว่า แอบจะมีติดตก meta ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันหยุด 5 วิใครไม่ได้แล้วอะความสามารถหยุด 5 วิอะ ถ้ามันทำตัวนี้มาเรื่อยๆอะ ถ้าสมมุติมันทำตอนนี้มัน1ตัวไงมันยังไม่เห็นผล แต่ถ้าสมมุติทำมา สัก 6-7 ตัวเมื่อไหร่เนี่ย หยุด5วิจะเริ่มเหนื่อยนะ แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มแร่ 1,000 ที่จะเป็น meta กลับมานะ หรือว่าพวกเพิ่ม cooldown Ranger อันนี้ก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปนะว่า จะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้1ตัวก็อย่าไปคิดมากเลยทุกคน ตอนนี้นะยังไม่ต้องถึงเวลาที่แบบว่า เอ้ยหยุด5วิตก meta แล้วพี่ทำไงดี ต้องไปหา meta อื่นมาเล่นหรือเปล่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างลีกเราอะเราอย่าไปเทียบกับลีกตำนานนะ ที่ผมพูดถึงนี้คือลีกตำนานเฉยๆนะ นี่พูดให้ฟังเฉยๆนะครับว่า ไอ้ถ้าสมมติมาเยอะๆเนี่ย อาจจะเห็นหยุด meta ไอ้หยุด5วิเนี่ยน้อยลงนะครับ ในตัวไอ้พวกหยุด5วิอย่างเงี้ย เขาจะไปเล่นตัวพวกแบบ ไอ้พวกเนี้ยต่อต้านอย่างเงี้ย มันก็หยุด5วิใช้ไม่ได้ไง มันก็ไม่ได้ combo อื่นแทนนะ รอดูในอนาคตนะ อาจจะได้เห็นบากิกลับมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ฝากไว้ให้คิดนะครับชีวิต Ranger นะครับ <laughs> ไป ให้ดูรันเกียร์สักนิดนึงนะ เกียร์ก็ไม่ได้เวอร์นะ เกียร์ก็ผมมองว่ากลางๆนะ แต่มีโดนมาถือว่าโอเคนะครับ ไป เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ แอบเสียดายอยู่อย่างเดียวก็คือ buff ช้าไปนิดนึง ผมมองว่าถ้า buff เร็วกว่านี้นิดนึงจะโกงกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่ใส่เป็นพลังเวทนะ มันก็เลยจะแรงนะ นี่ไม่ใส่อัปเกรดธาตุนะ ถ้าใส่อัปเกรดธาตุนี่คือจะแรงกว่านี้นะ ถ้าสมมติว่า เอ้ยพี่ damage มันยังไม่พออยากให้แรงกว่านี้อ่ะใส่อัปเกรดธาตุเข้าไปนะ แต่ตรงนี้มันต้องเป็นเกียร์วิ่งนะ เพราะงั้นเกียร์สายฟรี มันไม่ใช่เกียร์สายฟรีดิ ถึงเก็บบี้มาก็ไม่พอนะครับ เกียร์วิ่งมัน ใช้เพชรเยอะมากนะ แล้วครีมรอบข้างเขาต้องดีด้วยถึงจะวิ่งได้นะ เห็นไหม มันแอบช้าไปนิดนึง แต่ว่าขึ้นหัวเร็วนะครับปั๊บ นี่ออกมาเบิ้ลนะครับ ไม่ต้องตกใจนะว่า เอ๊ะพี่ทำไมมันตายเลย มันออกมาเบิ้ลนะ มันเป็นความสามารถ9ดาวเป็นร่างโคลนนะ จะไม่เห็นเอามาใหม่ ตอนนี้ meta เกมกำลังจะเปลี่ยนนะ ตอนเนี้ย meta หยุด5วิอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วหรือเปล่า ถ้ามันมาเยอะๆนะ ตอนนี้ก็ไม่เห็นผลหรอก ตอนนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ นี่ ยิงไปนะ แต่ว่าใส่พลังเวทด้วยมันก็เลยแรงนะ 60 เปอร์นะ ประมาณนั้น ยิง2ทีบอสตายนะ แต่ไม่โดนนะ แต่เห็นได้ชัดว่ามันข้ามหลังนะ ข้ามหลังน่าเกลียดมากนะ ไป600 700ได้เลย เดี๋ยว ยิงแบบทุเรศนะ ไป ใช้ได้ดีกว่า 400 ฟืบ โป๊ก โหแต่ขึ้นพลาดยิกเลยนะครับนี่ดูยิงนะครับ กว้างมากนะ ยิ่ง buff นี่คือถ้าได้ buff อีกนะโอ้ อันนี้ไม่มี buff นะเนี่ยนี่ buff buff มา buff มา buff มาแล้ว buff มาแล้ว ยิงโอ้โหสุดโชงสุดฉาบ โอ้โห ไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่น โอ้โห พอแล้วบอสบอกพอแล้ว <laughs> ยิงดูยิงดูยิง แต่ว่า skill ไล่เร็วนะครับไอ้ตรงเวลาจ่าย damage skill เนี่ยไล่เร็วมากนะถือว่าดีนะแต่เขียนอย่างเงี้ยก็แค่ skill buff นะ buff ช้าไปนิดนึง แต่ว่าโอเคละทุกอย่างภาพรวมถือว่าโอเคมาก buff ดี damage skill ดีความสามารถ hyper ดีความสามารถ9ดาวดี ระยะยืนเวอร์นะประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับบอสนะครับ มองว่าควรมีอ่ะควรมีติด ID นะ ตัวที่โกงมากนะครับ ก็ผมให้ไป 16S ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะ 16S ตอนนี้ก็เทียร์ 16S เหมือนเดิมนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นรองแค่บินดุนะถ้าในแง่ของความโกงสุดในเกมนะ เพราะว่าบินดุมันเป็นตัวที่แค่ ทำทีมภาคพื้นให้มีดื้อด้าน7วิอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ แบกคุณขึ้นมาร์ท1ได้เลยนะครับ พอรีทีมไม่มีตัวกันบินอย่างเงี้ย ก็สามารถ ตัวเดียวเนี่ยแบกคุณขึ้นมา1ได้เลยนะ สำหรับตัวนี้ก็มองว่าครบเครื่อง สุดละ สำหรับสาย damage นะปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าแบบครบมากครบเครื่องอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป PVP กันดีกว่านะครับ มาเรามา test กันใน PVP กันดีกว่านะครับ ทีมประมาณนี้ แต่มีทีมการบินไหมเนี่ย พอดีว่าเมื่อกี้ผมเจอซ่อนเร้นนะครับก่อนที่จะมาตีนะอันนี้นะเจอซ่อนเร้นก็เลย น่าจะได้อยู่มั้ง ทีมภาคพื้นน่าจะแบกไหวอยู่แต่กลัวเจอบินดุเนี่ยแหละผมว่าถ้าบินตัวอื่นน่าจะ ไหวแต่ว่าถ้าบินดุนี่น่าจะแพ้เลยนะครับ ถ้าเจอบินดุน่าจะแพ้เลย มาดูดีกว่าเจอหรือเปล่าไม่เจอนะครับเจอเป็นโคนี่บินแทนนะ เพราะนั้นโคนี่บินล่าง ยังไม่ดุนะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องระยะยืนไม่ใช่ดิเดี๋ยวดูระยะ skill กันนะระยะความกว้างเนี่ย คือมัน ทุกคนพยายามสังเกตนะไอ้ตัวม่วงๆเห็นปะยิงไปทีคือกว้างมากนะ คือ ม่วงๆเนี่ยมันลดหลบ skill ด้วยนะแล้วก็ลบฮิวเลือดนะ ให้ลบ buff ศัตรูอะ buff ทุกอย่างเลยนะ7 วิอะ ทุเรศมากนะแต่ผมขออนุญาตใช้ item นะเพราะว่าป้อมจะแตกนะครับ เกมแรกจะไม่เห็นอะไรเจอตัวบินไปนะครับ แต่คือแค่เห็นเรื่องระยะยืนกับ damage นี่ก็สุดยอดแล้วครับ ตัวนี้นะใครที่แบบว่าภาพเบาลงเบาล็อกนะครับอยากจะได้ตัว damage ที่ไว้ใจได้สักตัวนะครับก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ไป โป้ง ดูนะครับ ตาสล็อต combo กันนี่คือสุดจัดนะครับ ยิงอยู่แนวหลัง บวก slot stun อยู่แนวหลัง no item ไปเลยนะทีมนี้ damage ก็แรง <laughs> แล้วก็มีลบ buff อีกต่างหาก ลบ buff ลดหลบ skill โอ้ยอย่างนี้ใครจะสู้ เรียบร้อยครับหลับ คือระยะยืนเนี่ยน่าจะไกลที่สุดใน ID ของคุณวิสิตละอันนี้ก็เป็น ID ของคุณวิสิตนะครับ ไหว ทีมนี้สบายสบายนะครับ โห ดูดิครับยิงไม่เหลือซาก หน่วยเทพไปอีกทีมนะครับเนี่ย นี่แหละลีกเพชรนี้ก็เพชรหนึ่งนี้ก็ไม่ได้ไกลๆนะทุกคน โหดนะ แต่แค่ ทีมรอบข้างมันดีด้วยนะครับ คือผมมองว่าถ้าสมมติว่ามีตัว ชนดีๆสักตัวนะครับ สักตัวสองตัวอย่างเงี้ย เราให้บอสมันได้ยิงอะเพราะว่าระยะยืนมันดีอยู่แล้วนะครับขอแค่ ตัวชนไม่ตายอย่างเงี้ยก็ มีเวลาให้บอสได้สร้างทัพอย่างเงี้ยหรือว่ามีเวลาบอสให้บอสได้ยิงอ่ะผมมองว่ามันแบกได้เลยนะ สำหรับตัว damage นะครับมาดูความกว้างนะดูนะ จากตรงนี้นะครับที่ดันมานะ ยิงไปถึงไหนกันนะครับ พวกมาตามมานะ ดูนะครับ โอ้โห ยิงไปสุดฉากนู่นเลยนะครับ คนดูม่วงๆเอานะครับ ไอ้ม่วงๆอ่ะ เห็นไหม คือแบบสุดอะ สุดฉากอะ แทบสุดฉากนะ คือตัวเพิ่งจะออกมา buff อมตะด้วยซ้ำนะ ตัวเพิ่งจะออกมาอย่างเงี้ย ก็โดนยิงแล้วนะครับ เผื่อๆตายคาที่เลยนะครับ เนี่ย ถ้ามีตัวชนดีๆเนี่ยมันดีมากเลยนะ มีตัวช่วยมันหน่อยครับ มันตัวเดียวก็ แบกไม่ไหวนะ ถ้าสมมุติว่า ไม่มีตัวชนให้นะ เพราะว่ามันเป็นต้องเข้าใจด้วยนะมันเป็นสายแบบสายแบบพลิบมันเป็นตัว damage อะมันก็ ต้องพึ่งระยะไม่ใช่พึ่งตัวชนนะครับ ไม่มีตัวชนมันก็ตัว damage ไม่ได้จ่าย damage อะมี damage เท่าไหร่ก็ เท่ากับศูนย์อยู่ดีนะ ถ้าตัว damage มันไม่ได้จ่ายนะครับ นี่รูยิงนะครับ โอ้โห ยิง น่าเกลียดมากนะครับ ดูยิงน่าเกลียดจัดนะครับ โหแต่ทีมนี้นี่คือแบบว่า เนี่ยได้อยู่นะ โอ้โห โหแล้วผมงง item ไง โหเมื่อกี้ถ้ากดอมตะนี่ได้สู้อยู่นะเนี่ย ฝั่งเขาก็มีบอสนะเนี่ย มันงก item ไม่ทันแล้ว กะจะ no item ไปทีม เกียร์เขาน่าจะดีนะผมว่า เกียร์ดีด้วยนะ แล้วก็ ที่จริงอะผมมองว่าถ้าเกียร์เล่นเองอะ ถึงเกียร์มันต่างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราไม่ประมาทเนี่ยเกมเล่นเองมันจะได้เปรียบกว่านะ เฮือแตกตาสุดท้าย โอ้โห เกียร์ช่องเกียร์ทีมหน้านี่คือโหดมากนะทีมหลังก็ ประมาณนึงนะครับ โหถ้าโยกเกียร์ชิ้นนี้มาใส่ให้ไอ้แฟรรี่นะไม่อยากคิดภาพนะครับ <laughs> สุด ไม่ไหวนะครับจริงๆเมื่อกี้ไม่ประมาทก็ผมว่าชนะได้นะผมใช้อมตะอย่างเงี้ยน่าจะได้ลุ้นกว่านี้แต่พอมันไม่อมตะใช่ไหมมันทับมันแตกนะมันก็เลยสู้ยากนะครับ สำหรับ การรีวิวบอสในวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากคนละไลค์หน่อยละกันนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ